พวกเราจะไม่ใช่คนธรรมดา อีกต่อไปเออ เออ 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 เออ
ผอครับ คนนี้ชื่อวสุธรหรือชื่อเล่นเขาชื่อเวฟครับ เป็นนักเรียนคนแรกที่รู้ศักยภาพของตัวเองก็คือสัมผัสคอมระยะไกลครับท่าน
งั้นแสดงว่าตอนนี้พวกเด็กๆกำลังแอบฟังเราอยู่สินะ สวัสดีนักเรียนทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
ฝากข้อสอบฝากข้อสอบด้วยฝากข้อสอบด้วยฝากข้อสอบด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ฝากข้อสอบด้วย
ฝากด้วยนะเคนะ
เอาของมา
หายแล้ว
เออครูขอโทษนะ มัน
อะ
มันเหมือนกันเฉยๆอะ
หรือว่าอันนี้เป็นพลังพิเศษของมึงก็ได้นะเว้ย
การบ้านที่ครูให้ไปเมื่อวันก่อน เอามาส่งกันด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะเดิน
หนึ่งหารหนึ่งเอาหารหนึ่งกับหนึ่ง
ไหนอะขอ ขอการบ้านหน่อย ขอดูการบ้านหน่อย
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับผมหาไม่เจอแป๊บนึงนะครับ เออนี่ครับนี่ครับ
อ๋อโอเค เอามาเลยเอามาเลยโยนมาเลยโยนมาเลยโอเค อ่าโอเค เอาหนู
อะไรดา
เอ้าแกกล้าขึ้นเสียงเหรอ ไปยืนหน้าห้อง
อี
เออ โอเคโอเค การบ้านหน่อย
ครูคนนี้เขายังไม่ทำ
เล่นลิ้นกับครูเหรอ ไปยืนหน้าห้อง ไหนดูการบ้านหน่อย
อุ้ยอุ้ยสวัสดีครับ
อ๋อ เป็นเด็กนักเรียนแฟกเหรอ สงสัยจะเรียนหนักน่าดู โอเค
กินแล้วยิ่งสุดวะแม่งโคตรเหม็นเลย
เฮ้ย อีกคนนึงอยู่ไหน
กูยังไม่บอกเลยว่ากูมีกูมีการบ้านยังไม่มีการ ช่างแม่งช่างแม่งแอปเปิลอร่อยอร่อยชิบหายเอ้าเหี้ยส้มตันพ่อมึงตายเหี้ยช่างแม่งก็ไม่กดส้วมเลยให้ปล่อยคนเหม็นแล้วกันอืมแอปเปิล
ไอ้เหี้ยโอม
อะไร
มันลืมอะไรหรือเปล่า
มันจะเหลือ
ลืมอะไรรู้เปล่ารู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
มันลืมข้อสอบกูไงมันรู้ไหม
อ่ามึงเอามึงเอาดีแอปปะ
อะไร
เอาแอปเปิลแอปก่อน
ไอ้เปิ้ลหัวพองอ่ะกูไม่แดกไอ้สัตว์
เย่
เย่พองอ่ะข้อสอบกูอยู่ไหน
กูไม่รู้ I don't know everything
I don't know everything fuck you
Fuck you What are
fuck you you fake guy เขาอีดีสิแกเอาต่อยกูเหรอเอาข้อสอบมา
กูไม่มีบ้า
กูไม่มีก็เฮียแล้วมึงรู้ไหมกว่ากูจะขออนุญาตครูให้ผมได้กูต้องขอเออกูต้องทำคะแนนให้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มึงเข้าใจไหม
ประมาณหกสิบ
เฮ้ยยุยไปปิดประตูดิ
ปิดแล้ว
ปิดประตู
อ้าวไปเปิดเนี่ย
ผีมั้งอะไร
แย่
แย่ผงกว่างเฮียอะไรเนี่ยทุบดิ
แอปเปิลอัดก้อนมันแข็งเกินมันทุบไม่ได้
อ้าวทุบไม่ได้เหรอดูนี่นะ
ทุบไม่ได้
ควาย
อ่ะอ่ะอ่ะมึงลองมึงลองทุบดิข้างบนนะหัวมันข้างบน
วางได้ไงวะ
ฮะ
เฮ้ยพวกมึงต่อยวันนี้มันกวนตีนกูอะต่อยมาเลย
เอาไปดิ
หลุมสกามัน
ห้าวเหรอห้าวเหรอห้าวเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยพรุ่งเนี้ยมึงจะเจอกูได้กูจะเอาเฮียดีไปด้วยดับไม้เสียตุนไปเร็วไปเร็วมาเร็วมาเร็วเออ
เอาโอมกระเป๋าตังค์กูหายอะ
อ่ากระเป๋าตังค์ เรื่องตังค์ครูคำคัญน่ะ
เธอทำ
อ่าครูเอาครูเอาแอปเปิลมาแทนหน่อย
ไม่ได้เธอต้องอ่าไม่ได้ยังไงเธอก็ต้องเอากลับมาด้วย
เอาแล้วเราจะเอากลับมาไงอ่ะ
เธอก็ต้องฝึกต่อไป
อ้าวแล้วแล้วแล้วเงินแล้วแล้วแล้วเงินครูอ่ะ
เอ่อไม่เป็นไร
เดี๋ยวครูเดี๋ยวเดี๋ยวครูเดี๋ยวเดี๋ยวคือครูจะไปไปยืมจะไปยืมครูรันดาด้วยครับ
ใช่ใช่เพราะครูรัตดาก็เออก็ติดครูเหมือนกันเดี๋ยวครูเข้าไปทวง
เด็กอย่างพวกเธอต้องโดนอย่างเงี้ย ไม่ตั้งใจเรียน
หลังจากนั้น เพื่อนของผมก็โดนไอ้โฟกเนี่ยตามไล่ล่าจนมาอยู่ที่ห้องน้ำแห่งหนึ่งของโรงเรียน แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ตามนั่นแหละครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิด
ไม่นะ
มีใครรู้เรื่องเอ่อเกี่ยวกับการหายตัวไปของโฟกบ้าง
ผมครับอาจารย์
ฮะเอ่อว่าไงนะเว็บ
เขากอดครับ เฮ้ย ตอบมือให้หน่อยดิ
เออททำไมครับ
เขากอดครับ ผมเห็นนายวิชัยเดินไปกับนายห้องเจ็ด เฮ้ย ต่อให้หน่อยดิ น้ำดูเองเลยแล้วกัน ผมแฮ็กกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดปกติของผม แล้วผมไม่เห็นนายวิชัย เข้าไปกับ นายห้องเจ็ด ที่ชื่อว่าโฟก สงสัยเขาน่าใช้คาถาอมเพี้ยนให้เขาหายไป และอมเพี้ยนก็ได้เดินออกมาคนเดียว
ไอโอมอยู่นี่ปะวะ เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน
อะไร
มึงไม่ควรหนีมาเลย มึงควรจะปรึกหาทางปรึกษาใครสักคนเว้ย ไม่งั้นก็ไม่ได้ทางออกหรอก
ก็ กูกลัวผิดอ่ะ
ก็ มันก็
แล้วกูจะปรึกษาอะไรได้บ้างวะ
จานไง หนีมางี้มันไม่ช่วยอะไรดีขึ้นหรอกเว้ย
อาจารย์ไม่รู้ กูกลัวกูกลัวพากูจะพาไป
โอม
จะพาไปหาคุณรัตดาดิ
เรื่องปากกา
โอ้จะมาทวงปากกาอีกเหรอ
ไม่ไม่ได้จะมาทวงเนี่ยอยู่ๆมันก็กลับมาได้ไงก็ไม่รู้
เนี่ย
เฮ้ย
อ่ะ เขากลับมาได้ไงวะวันเป็น
เออ เอาวันนั้นไงที่มึงคุยกับกูอะบอกว่าจะพยายามเอาปากกาเขากลับคืนมา หรือว่า
อ่ะฮะ
อ่าต้องมีความตั้งใจจริงๆงั้นมึงไปห้องน้ำที่มึงทำไอ้ไอ้โฟกหายเลยไหม
เออไปสิไปไปไปมาดิ
มึงลองนึกดีๆดิ มึงลองนึกดีๆว่าไอ้โฟกสำคัญกับมึงขนาดไหนอ่ะหรือว่ามึงอยากให้มึงหายไปวะ
เออกูรู้ มันอยากให้มันหายไปหรอกไอ้เหี้ยกูก็กลัวรับผิดแล้วแหละ ปิ๊บ ปิ๊บอ้าว
มึงเป็นไรเนี่ย
ไม่มีอะไรก็แค่นั่งเหงาแล้วล่ะ
นั่งเหงาแล้วเพื่อนไปไหนหมดล่ะ
เพื่อนไปแดกข้าวสิ
ไปแดกข้าวแล้วอ่ะอันนี้ไปแอปเปิลเพื่อหิว
อะไรอ่ะกูมีกูมีแอปเปิลอัดเม็ดมันล่ะ
อ๋อ แต่กูมีแอปเปิลทองคำ
แอปเปิลพิซซ่า
แล้วก็มีแอปเปิลเขียว
แอปเปิลแอปเปิลหนึ่งอ่ะ แอปเปิลเขียวตรงไหนมัน
มันไม่รู้สิ
กะ
มันไม่รู้เจอมาจากพื้นเน่าแล้วด้วย
<laughs> เก็บมาทำไม
ก็กูจะเก็บมามีปัญหาป่ะ
กูเก็บเก็บ
ไปกินข้าวกันไหม แต่ไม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 ่ให้แอปเปิลทองคำ
เอาเปิดของเขาไม่
ทองปลอมนะไปไปกินข้าวกันไปเร็วไป
ตายชิบหาย
มาเร็ว ไอ้หมาน้อย
กูไม่ได้กูไม่กูไม่ได้เป็นหมา เอาปิดประตู ปี กูทำไงดีวะ
มึงก็ต้องมีความตั้งใจไงเหมือนตอนที่มึงเอาปากกาของ น้ำตาลกลับมา ตอนนั้นมึงมีความตั้งใจให้มันกลับมาไหมล่ะ
อ่าก็ใช่อ่ะ
เอ้ย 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 เฮ้ยนี่มัน เสียงใครอะเสียงไอ้โฟกปะเนี่ย
แต่ไอ้โอ๊ตไง
ใช่เหรอ เอ้ยมี
ไม่เอากูทำหายห้องไหนวะห้องห้องนี้เราเราเปิดดูไหมลองเปิดดูไหม
ฮะห้องนี้ดิเอ้าไม่มี
เอาก็
แกเป็นใครอ่ะไว้
เอ้ยเอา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  เอาไม่ใช่มันเอ้า เอ้ยขอโทษครับโห
แต่ว่าห้องนี้อะ
ห้องนี้เหรอ เดี๋ยว มึงพยายามทำให้มันกลับมาก่อน
อุ้ยภรรยาไม่ถึงเรื่องดีๆนะเรื่องดีๆน้อยมาก
มันจะไม่กลับมาหรอกเว้ยตอนเนี้ย มันจะไม่กลับมาหรอกนะ เอ้า มึงมีความตั้งใจให้มันกลับมาดิเร็ว หรือมึงไม่อยากให้มันกลับมา
ไอ้ฟอกขอโทษ ไอ้ฟอก
เอ้ยมันกลับมายังวะ
ขอโทษ
มึงลอง
เออลองเปิดลองเปิดดูเข้าไปดู
ลองเปิดดิมึงลองเปิดดิ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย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 พามันไปห้องน้ำรีบพารีบพามันก่อนเลย
เฮ้ยพาพาไปห้องพยาบาลเร็วเร็วเร็วไปไป
ไปห้องพยาบาลไปห้องพยาบาล
หามหามไปหามไปหามไปเออหามไป
ไปไป
ไปไปไป
จ้ะ นอนหนักชิบหาย
โอ้โหเฮ้ยนี่ไง
ไปไป
นี่คือศักยภาพของมึงนะ ไอ้
อ่ะฟอม
ครูช่วยหน่อยครูอย่าหามไป
โอเคโอเค
กูจะไปอ่ะนอนหนักชิบหายแล้วครู
ไปไปไป
โอ้ เฮ้ยในที่สุดมึงทำสำเร็จแล้วเว้ย
โอ้
เป็นไงบ้างอะประสบการณ์เข้าห้องน้ำผู้ชาย
โอ้ร้อนแล้วก็กิโล ห้องน้ำจะ
เขา
ก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะในห้องสอบมีคนขี้อยู่นะ
เออโหดีดีดีนะผู้หญิงไม่เห็นโหเกือบไปแล้ว
อ้าวอ้าวครูอ้าวเอา
เอา
เอาครูพาไปห้องน้ำเอ้ยไม่ใช่พาไปห้องพยาบาลดิอ๋อหรือว่ามีคนอื่นพาไปแล้ว
อ้าวเอาครูปล่อยพอเขาอยู่นอกทำไมครูเขาเขานอกทำไมครู
เขามีมีคนรับต่อแล้วมีคนรับช่วงต่อแล้ว
โอเคโอเค ไปเราก็ ไปโรงอาหารดีกว่า
ไป ไปเร็วจะลาดแล้วน่ะไป มาดีมาเร็ว ไม่อยากเอาเราคนเดียว
เดินช้าๆดีกว่าเดินช้าๆเดินช้าๆกูล้อเล่นกูล้อเล่นกูยอม
ไอ้ฟก
เออโฟกมีอะไรให้กินไหมฮะใครเอาคุณเลือกโฟกเอา
ไม่ตัวเองเลยอ่ะอ่ะเอาไปแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลพิเศษ
ไม่เอากูมีแอปเปิ้ลสีแดง
อ้าวกินเถอะกินเถอะ
ให้มาสองลูกเลยเหรอ
เหมือนสองลูกเลยกินไปไง อืม เป็นอะไร เป็นอะไร โป๊ก โป๊ก
ไอ้เหี้ยทำไมไอ้โ
โป๊กโป๊กในไหนในไหนก็มีแล้วอันเนี้ย
มึงเอามาจากไหนกูถามก่อนมึงเอามาจากไหน
ก็ไอ้หัวขาวไงให้มา
โอ้โหเหี้ย กูคิดว่ามันเงี้ยแน่ๆเลย
เอาเอา เอาโฟกมานี่มานี่โฟก โฟก
อะไร ห้องน้ำอืมขี้ไม่ขี้ไม่ลากส้วมเลย
โฟก
ฮะ
ไม่ถูกยาแล้วอ่ะเอากันไหมล่ะ
มึงจะบ้าเหรอมึงจะบ้าเหรอกูไม่ใช่คนอย่างนั้น
โฟกโฟก โฟก
ไอ้โอ้ไม่ใจเย็น
อ๋อ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมเอ่อคัดเลือกนักแสดง
เธอเธอ ถ้าเธอกลัวก็กลับบ้านไปกินนมแม่ไป
ไปก็ได้
บทนางเอกว่าตัวของฉัน